มาเด้อค่ะ หอยแครง <laughs> หอยแครงสดๆ ตัวอ้วนๆ นี่ ตัวใหญ่มาก น้ำจิ้มแบบ เปรี้ยวๆ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ หน่อยเนาะ เนี่ย แล้วก็แตงกวากรอบๆ เนี่ย มันเข้ากันมาก มีเรื่องเมาท์มอย อีกแล้ว ทรงผม คือ ก็มีหลายท่านทักมาแหละว่าเออทรงผมมันไม่เหมาะกับเรานะ แบบไว้แบบบ๊อบบ๊อบเหมือนก่อนหน้านี้ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่เราตัดไปแล้วไง พอตัดไปแล้วทุกท่าน มันต่อไม่ได้ <laughs> มันไปต่อไม่ได้ก็คือ พอมันสั้นปุ๊บ มันยาวมานิดนึงแล้วก็เล็ม ยาวมาอีกนิดนึงแล้วก็เล็ม คือมันคงไม่มีโอกาสได้ยาวมาเป็นบ๊อบเหมือนเดิมอะแต่ว่าก็จะพยายามนะคะ แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้ ก็วันนี้ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม ไปเข้าห้องน้ำหอยแครงนะคะ ไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วอะพอออกมาใช่ไหมห้องน้ำมันก็จะมีห้องน้ำที่ออนน่ะ มันก็เราไปเข้ายิมไงแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนกลับบ้าน พอไปเข้าเสร็จปุ๊บออกมาจะมาล้างมือ ก็มีคุณป้าคนหนึ่งที่มายืนรอล้างมืออยู่ไม่ใช่ มายืนรอเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะ ก็มองเรามองแบบมอง มองเสร็จ ไม่เร็วก็ ไปเตรียมตัวจะกลับบ้านก็คือแบบใส่ปลอกแขนใส่อะไรเตรียมตัวมันก็เป็นกระจกใช่ไหมแม่เร็วก็มองในกระจกเขาก็หันมามองอีก หันมามองแม่เร็วก็มองในกระจกเขาก็หันมามองประมาณ2-3รอบอ่ะ หันมามองหันมามองมองแบบ เอ๊ะคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรประมาณนี้เข้าห้องน้ำผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอยากจะตะโกนออกมาดังๆว่า I am a woman <laughs> อยากจะบอกว่าฉันเป็นผู้หญิง ฉันไม่ได้เข้าห้องน้ำผิด มันไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่นทุกท่าน ที่เมืองไทยนะ ตอนกลับเมืองไทยก็เป็น ก็คือ พาลูกกับสามีไปดูหนังที่ฟิวเจอร์ ที่ไอ เมเจอร์รังสิต เสร็จแล้วอ่ะก็ออกมาแม่เรียวก็แยกไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงใช่ไหม ตอนเข้าห้องน้ำก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งอ่ะ เป็นเหมือนกับม.ปลายอ่ะถ่ายชุดนักเรียน ใส่ชุดพละ นั่นแหละเขาก็มองแม่บักเรียวแม่บักเรียวก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เดินออกมาแล้วก็แบบมาแบบ ล้างมือแบบเช็ดผมอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย เขาก็มองแล้วก็บอกเอ้ยเด็กเด็กพวกนี้มันมองเราทำไมอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมา มานั่งรอเร็วจัง กับพ่อมาร์ค ทีเนี้ยพ่อมาร์คเราบอกว่านี่มีแบบ เด็กๆมาขอถ่ายรูปกับลูกเราด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกโอ้ยเราก็ดีใจสิเพราะว่ามีคนเอ็นดูลูกเราเนาะ เนี่ยมีคนมาขอถ่ายรูปเนี่ยฉันก็บอกให้เขาแบบช่วยแบบกดติดตามช่องแดงแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกโอ้ ดีจังเลยสามีช่วยทำงานอะไรเงี้ย สรุป น้องๆก็เดินมา พอมาเขาก็บอกว่านี่ไงแม่เขาแม่ของเรียวมาอะไรเงี้ยอ้าวคุณแม่เหรอคะสวัสดีค่ะตะกี้ใช่คุณแม่ไหมคะที่เดินเข้าห้องน้ำเดินมาจากห้องน้ำ อ๋อใช่ค่ะอุ้ยคุณแม่ค่ะคุณแม่เท่มากเลยค่ะคุณแม่ตอนแรกนะคะหนูก็มองอยู่คิดว่าแบบเป็นคนเข้าห้องน้ำผิด คือตอนแรกอะบอกว่าคุณแม่เท่มากคุณแม่แต่งตัวเท่มากคุณแม่แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจ แต่พอบอกว่า อ๋อนึกว่าแม่เข้าห้องน้ำผิดนึกว่าเป็นผู้ชายแม่ก็แบบเอ้า <laughs> ว่าแบบ ขนาดกลับไทยไม่เว้นเลย ญี่ปุ่นนะก็มีผู้หญิงตัดผมสั้นเยอะนะทำไมไม่เห็นมีใครโดนเหมือนแม่บ้าง หรือว่าแม่แบบแม่เป็นคนตัวใหญ่อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนผู้ชาย แล้วเป็นคนไม่แต่งหน้าด้วยไงคนญี่ปุ่นเขาจะแบบ แต่งหน้าก็จะแบบตัวเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราก็ไม่แต่งหน้าเราก็แบบนี้ใช่ไหม เอาตัวใหญ่ แต่จะบอกว่า ตอนมาใหม่ๆอ่ะแม่เดียวก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะตอนแต่งงานใหม่ๆย้ายมาอยู่บ้านเนี้ย ขนาดจนแบบ เกือบมีเรื่องนะ <laughs> เกือบมีเรื่อง ก็คือ มีแบบคุณลุงบ้านนู้นอ่ะ ตอนนี้แกแบบไปอยู่บ้านพักคนชราแล้ว ตอนที่เรามาอยู่บ้านใหม่ๆใช่ไหมสวนก็ยังไม่ได้มีต้นไม้แม่ก็เลยชอบออกไปทำสวน ซื้อนู่นซื้อนี่มาปลูกไปกวาดหน้าบ้านอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แม่ออกไปหน้าบ้านนะคุณลุงก็จะเดินมาแหละ กึ่มๆนิดนึง คนวัยเกษียณนะเนาะน่าจะอายุประมาณแบบ70กว่าๆอะไรเงี้ย ก็เดินมา คนที่ชื่อว่าตอนนั้นคือแม่ก็ยังภาษาแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแม่ก็เลยบอกว่า คือเรามีเซนส์ใช่ไหมว่าใครจะเข้าหาเราแบบไหนอะไรเงี้ย แม่ก็จะทำแกล้งบอกว่าแบบพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะอะไรเงี้ยเป็นคนไทยพูดไม่ได้อะไรเงี้ยอยู่ๆมาวันนึง แล้วก็เจอกับภรรยาเขา คือภรรยาเขาอะ ไม่คุยกับเราไม่มองหน้าเราเราก็แบบทักเขาก็ไม่ทักเราก็บอก ป้าแกแบบ แกโกรธอะไรเราวะทำไมแบบเราทักเขาไม่ทักอะไรเขาไม่ตอบรับอะไรเงี้ย เราก็เลยงงว่าทำไมป้าแกแบบมึนๆอื่นๆใส่เราอะไรเงี้ย ทั้งที่สามีก็ชอบแบบเดินมาคุยกับเราอะไรเงี้ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งแม่ก็ไปออกไปกวาดหน้าบ้าน ออกไปกวาดหน้าบ้านตอนนั้นแม่ผมยาวสลวยสวยเก๋ ก็คือเหมือนผู้หญิงนิดนึงแหละ ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ทีนี้แกก็คุณลุงแกก็เดินกึ่ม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 มา บอกว่าอนาตาตัวเองอะไรเงี้ยอนาตาวาตาชิอนาตาไดสกิโย เหมือนกับว่า เธอฉันอะชอบเธอนะอะไรเงี้ย แม่บักเรียวก็ทำตัวไม่ถูกเพราะดูแกกึ่มๆมา สรุป คุณป้าบ้านตรงข้ามแกก็มาเจอพอดีไงแกก็เลยบอกว่า เหมือนกับเรียกอะทำอะไรกลับบ้านกลับบ้านอะไรเงี้ยเมาแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย ช่วยชีวิต นั่นแหละประสบการณ์แล้วก็เลย อ๋อไม่น่าล่ะแบบทำไมแบบภรรยาเขาแบบอื่นๆใส่เราเพราะว่าสามีเขาชอบมาทักทายเราอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยเราก็บอกอ๋อเออ นะ เนาะ เห็นไหม ถึงตอนนี้จะแบบว่าจะแมนแมนหน่อยแต่ว่าแต่ก่อนนะก็สาวอยู่ค่ะสาวอยู่ <laughs> สาวพอใช้ได้อยู่ <laughs> จนแบบเกือบโดนคุณป้าตบแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ดีกันแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนยังไง คือแม่ก็เคยช่วยเขานะ เวลาที่แบบเอาขยะมาไว้หน้าบ้านใช่ไหม มันก็มีอีกา มันก็มีอีกามาจิกถ้าเกิดว่าขยะที่ญี่ปุ่นนะถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่เอาอะไรมาครอบหรือว่าใส่แบบอะไรตะข่ายอะไรเงี้ยมันอีกามันร้ายกว่าหมา มันก็จะมาจิกขยะมันก็จะเลอะเทอะแล้วแกก็ลืมมั้ง แม่ก็เอาขยะออกไปทิ้งก็เลยเห็นขยะที่หน้าบ้านแกกระจายกระจุยหมดเลยก็เลยไปกดปิ๊งปอง กดปิ๊งปองนะแกก็เดินออกมาใช่ไหมคุณป้าน่ะแกก็บอกแบบหน้าอย่างตึงเลยแบบเหมือนกับเพิ่งตื่นนอนเพราะตอนเช้าใช่ไหม มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยหน้านี่อะไรอย่างเงี้ยแม่บอกว่าอ๋ออีกามันมากินขยะอ๋ออาริกาโต <laughs> อาริกาโตแม่ก็เลยเดินมา หลังๆมาแกก็เลยก็เลยยิ้มแย้มใส่อะไรเงี้ย แล้วก็แกก็ชอบไปคุยกับคุณป้าคุณยายโอซาดะ คุณยายเขาปลื้มแม่เรียว <laughs> เขาไม่รู้ไปคุยอะไรกันแหละ อยู่มาวันนึงเราจะไปไหนก็ไม่รู้แหละกับพ่อมาร์กอะจำไม่ได้แหละ แกก็เดินมา พอเดินมาปุ๊บแกก็มาพูดกับพ่อมาร์กว่านี่นะดีจังเลยนะแบบมีลูกสะใภ้อยู่ดูแลย่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือสามีแกตอนนี้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไม่ให้ไม่ยังไม่ตายนะทุกท่าน ก็คือไปอยู่บ้านพักคนชรา คุณป้าแกก็ไป day care บ้างบางครั้ง นะเพราะว่า เหมือนแบบมีลูกนะแต่ว่าลูกอะไปอยู่ที่อื่น นั่นเนาะ เรื่องมีลูกก็อีกเรื่องนึง คือ อุ้ยเอาไว้วันหลังแล้วกันคลิปนี้แค่นี้ก่อน เมาส์มอย เมาส์มอยกินหอย เมาส์มอยกินหอยจ้า หอยแครงสดๆใหม่ๆจากร้านผัดไทย นะอร่อยมากทุกท่าน ถ้าเกิดว่ากินกับแบบกินแบบห่อๆเนาะ มันจะอร่อยมากเลยนะ เนี่ยกินอย่างเงี้ย เสียงเดียวเราไม่มีแบบพวกแบบเส้นพวกอะไรเงี้ยเนาะ อร่อย